Welcome to Tuesday นะครับ เนื่องจากราคา bitcoin ร่วงแตะที่ระดับ สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อย สาเหตุเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับ วันนี้มาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับ bitcoin เช่นเคยนะครับ การร่วงหล่นของ bitcoin นะครับ จากราคาประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ร่วงลงมาแตะที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ อันนี้เป็นกราฟจาก TradingView นะครับ เหตุเกิดขึ้นนะครับ ตอนประมาณตีสามนะครับ ของวันนี้ก่อนที่จะมีราคาร่วงลงมาต่ำสุดนะครับ ดอลลาร์อย่างรุนแรงในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าก็คือในช่วงหนึ่งนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ได้ทำการ ออกมา ทวิตนะครับ เกี่ยวกับการโจมตีเกี่ยวกับ bitcoin นะครับ ประเด็นที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ โจมตีกับ bitcoin เกี่ยวกับ bitcoin มีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด สาม ประเด็นนะครับ อย่างแรกนะครับ คือ bitcoin เนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่วัดมูลค่าไม่ได้นะครับ มันไม่มีอยู่จริงนะครับ เพราะว่า bitcoin เนี่ยมันเป็นราคานะครับ เป็นพวกสินทรัพย์นะครับต่างๆนะครับ โดยเฉพาะมันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ทุกคนรู้อยู่การมีตัวตนของมัน เหมือนสมัยที่ทองนะครับ มีการตื่นทองตอนแรกนะครับ คนก็แห่ไปขุดทองกันนะครับ โดยเฉพาะในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ก็มีคนขุดทองกันมากขึ้นนะครับ ผลปรากฏว่าในช่วงนั้นนะครับ ทองก็ราคาขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ พอมาในยุคของเรานะครับ bitcoin ก็ราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าภาคไซส์ธุรกิจนะครับ ในสมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาในสมัยนี้นะครับ มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ทำให้ราคาของ bitcoin นะครับ ก็จะมีความผันผวนปรวนแปรเท่ากับทองคำหรือในยุคตื่นทองคำในยุคแรกครับ นั้น บอกได้เลยว่าสินทรัพย์ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาเป็นหุ้นเป็นอะไรก็ตามนะครับ ทุกอย่างมันมีมูลค่าเป็นศูนย์นะครับ แต่ความที่มันมีมูลค่ามันขึ้นอยู่กับคนยอมรับมันในแบบไหนมากกว่า ดังนั้น bitcoin คนนะครับ และชุมชนยอมรับมันในฐานะที่มันเป็นสินทรัพย์ที่จะมาเป็น อีกสินทรัพย์หนึ่งนะครับ มีที่มีอิทธิพลระดับโลกนี้นะครับ ฉะนั้น ทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็ได้โจมตีเกี่ยวกับเรื่องของ bitcoin นะครับ เรื่องเกี่ยวกับว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง มันเป็นเรื่องขี้โม้นะครับ มันเป็นเรื่องโกหกนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ bitcoin นะครับ จะไม่ใช่เป็นเงินสกุลหลักของโลกครับ ต้องอย่าลืมนะครับ ว่าตอนนี้ ข่าวเรื่องเอลซัลวาดอร์มาแล้วนะครับ ในการที่จะอนุมัติในการใช้ bitcoin นะครับ ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะ แอนตี้นะครับคนที่ใช้เงินสกุล bitcoin หรือประเทศที่ใช้เงินสกุลคริปโตเคอเรนซีเป็นทางเลือกนะครับเพราะอะไรนะครับหมาย เพราะสิ่งนี้นะครับค่าทางการเงินเนี่ยหมายถึงว่า ประเทศต่างๆนะครับที่เป็นประเทศโลกที่สามที่ตกอยู่ภาย ใต้การนำของอเมริกานะครับก็จะเป็นลูกไล่นะครับของอเมริกาด้วยนะครับดังนั้นเขาก็ไม่ต้องการที่จะให้ใครนะครับมา ทำหน้าที่เป็นผู้นำนะครับทางภาคของการเงินเนี่ยแทนเขานะครับนี่เป็นส่วนที่สองที่ทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาบอกว่าเงินดอลลาร์ต่างหากล่ะที่จะเป็นเงินสกุลหลักนะครับในการที่จะเป็นเงินสกุลหลักในการใช้จ่ายของโลกเป็นเงินสกุลหลักที่อ้างอิงตามสหรัฐอเมริกานะครับนั้นเรื่องนี้นะครับทางสหรัฐก็พยายามนะครับที่ จะปิดข่าวนะครับและดูในข่าวอย่างเอลซัลวาดอร์นะครับที่เริ่มมีการใช้ bitcoin มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะรู้การที่เฟดนะครับหรือ ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเริ่มไม่มีเสถียรภาพและอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบมากไปทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยมันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและถ้าเกิดควบคุมหนี้ไม่ไหวประเทศไหนจะตายก่อนคือประเทศโลกที่สามที่ตามอเมริกานะครับหรือที่ให้อเมริกาเป็นลูกพี่ก็จะตายอย่างแน่นอนตอนนี้นะครับโดนัลด์ทรัมป์ออกมานะครับเพื่อจะ สร้างเกมนะครับว่า bitcoin เนี่ย เงินดอลลาร์เนี่ยนะครับใครที่ไม่ใช้เงินดอลลาร์ เป็นเงินสกุลหลักในนะครับในประเทศนะครับคนที่ ตามเขานะครับอย่างประเทศต่างๆอย่างเอลซัลวาดอร์อะไรต่างๆเนี่ยที่ปรับมาใช้เงินดอลลาร์นะครับอย่างเวเนซุเอลาอย่างเงี้ยนะครับก็ประเทศนั้นเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่ ไม่ได้ตามอเมริกาอีกต่อไปนะครับอันนี้คือคำขู่ด้วยนะครับเป็นคำขู่ที่อ่านมาจากข่าวนะครับก็ผมตีความได้ประมาณนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่า เงินสกุลดอลลาร์นะครับก็ มันก็อีกหน่อยมันก็จะเปลี่ยนเป็น ดิจิตอลดอลลาร์อย่างแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของมันนะครับว่ามันจะมีการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดเรื่องคลิปต่อๆไปนะครับในเรื่องนี้แต่ว่า โดนัลด์ทรัมป์นะครับโจมตีเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ต้องการจะโจมตีข่าวเป็นเรื่องของการเมืองต่างๆนะครับใครที่ หันเหนะครับไม่ยอมให้ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นลูกพี่นะครับก็ต้องโดนตีหัวเข้าบ้านเป็นธรรมดานะครับและโดนประณามด้วยนะครับ ในส่วนที่สามนะครับคือกฎหมายต่างๆนะครับที่จะเข้ามาควบคุมเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีก็จะมีมากขึ้นอย่างโจไบเดนนะครับก็บอกแล้วนะครับว่า คนที่มี wallet นะครับ ที่มีเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีนะครับประมาณหลักหมื่นดอลลาร์นะครับใครมีเกินนะครับแปลว่าคนนั้นจะต้องเสียภาษีนะครับรวมถึงโจไบเดนเนี่ยทุ่มเงินของรัฐนะครับจำนวนหนึ่งเลยที่เป็นจำนวนมหาศาลนะครับเพื่อจะเพิ่มพนักงานในการตรวจสอบเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเพื่อจะรายงานไป สรรพากรนะครับหรือคนที่เก็บภาษีต่างๆนะครับนั้นเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพียงแต่เราก็ต้องดูกระแสกันต่อไปนะครับเพราะอย่างประเทศไทยก็มีการเก็บนะครับถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับตอนนี้ประเทศไทยก็ยังรอ จังหวะตรงนั้นอยู่นะครับว่า ความชัดเจนนะครับในการออกกฎหมายในการเก็บภาษีเนี่ยเป็นยังไงรวมถึง การเก็บภาษีนะครับก็ต้องมีการใช้ภาษีได้อย่างถูกต้องด้วยถ้าเกิดรัฐบาลอยากได้ภาษีตรงนี้นะครับก็ต้องใช้ ภาษี จากคริปโตเคอเรนซีนะครับไปใช้ประโยชน์ทางคริปโตเคอเรนซีไม่ได้ใช้ทรัพย์สินที่เป็นของรัฐนะครับส่วนตัวนะครับฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลมาประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ ทุกสัปดาห์เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกัน นะครับและก็สุดท้ายก็ฝากกดปุ่ม Subscribe หรือติดตามด้วยนะครับเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube แล้วก็ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับในนั้นก็จะมีความรู้นะครับในการเทรดเหรียญหรือเทรดคริปโตต่างๆนะครับและรวมถึง ข่าวสารนะครับจากหลายสำนักเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ